หลายคนอาจจะคิดว่าเรามี smartwatch เอาไว้ใส่แค่ตอน workout ใช่ไหม แต่เอาจริงๆนะ มีหลายอย่างเลยที่ตัวนี้สามารถทำได้มากกว่านั้น และนี่ก็จะเป็นนาฬิกา Garmin Venu X1 กับดีไซน์ใหม่จอเหลี่ยม นาฬิกา smartwatch ที่ไม่ได้มีดีแค่ใส่ตอนออกกำลังกายอย่างเดียว 1. Body Battery ฟีเจอร์นี้สามารถวัดพลังชีวิตของเราได้แบบวันต่อวัน นี่ก็คือฟีเจอร์ที่เจเช็คทุกเช้าเลย มันจะดูจากการนอน ความเครียด แล้วก็การใช้พลังงานทั้งวัน ซึ่งเราก็สามารถวางแผนชีวิตของวันนี้ได้จากตรงนี้เลย 2. คะแนนการนอนหลับ มันไม่ได้แค่บอกว่าเรานอนกี่ชั่วโมง แต่บอกได้ว่านอนดีแค่ไหน เจชอบตรงที่มันสรุปเป็นคะแนน1ถึง100ให้เลย เมื่อคืนคุณภาพการนอนเป็นยังไง หรือดูลึกกว่านั้นก็ได้ ว่าเราจะหลับลึกหลับหลับตื่นตื่นกี่ชั่วโมง มันก็ช่วยมอนิเตอร์ตัวเราเอง ให้ใส่ใจการนอนได้ด้วยนะ 3. แนะนำการออกกำลังกาย ช่วยตัดสินใจออกกำลังกายโดยไม่ต้องวางแผนเองปกติวันไหนจะวิ่งจะ weight เนี่ยเจก็ต้องมานึกเองนะ แต่ตัวนี้ก็จะแนะนำให้เลยว่า วันนี้เหมาะที่จะวิ่งหรือจะพัก มันก็จะอิงจากร่างกายของเรา ไม่ใช่สูตรสำเร็จทั่วไป 4. วัดความเครียด บางวันอารมณ์เราอาจจะไม่นิ่ง ไม่มีสมาธิ แต่นาฬิกานี้ก็ช่วยเตือนได้ว่าเรากำลังเครียดอยู่นะ แล้วก็จะมี breathing guide ให้ทำตาม อาจจะดูเล็กๆนะ แต่ช่วยได้มากเลย 5. ฟีเจอร์ที่ไม่คิดว่าจะใช้แต่ใช้บ่อยมากอีกอันหนึ่งก็คือไฟฉาย LED ที่ปรับความสว่างได้ ไม่ต้องหยิบมือถือ ไม่ต้องเข้าหลายเมนู กดปุ่มนี้ค้างไว้ก็เปิดได้เลย ส่วนฟีเจอร์หลักๆ อื่นๆ ก็มีครบนะ ตัวหน้าปัดเองก็เป็นกระจก sapphire ไม่ต้องห่วงเรื่องรอยขีดข่วน แบตอยู่ได้สูงสุด 8 วัน ใส่เดินทางได้แบบยาวๆ ไม่ต้องหาที่ชาร์จ โทรเข้าโทรออกจากข้อมือได้เลย มีไมค์กับลำโพงในตัว และนาฬิกาตัวนี้เบาแค่ 40 กรัม บางแค่ 8 มิลลิเมตร จะใช้ iOS หรือ Android ก็เชื่อมต่อใช้งานง่าย นี่คือเรือนที่เบาที่สุดของ Garmin แล้ว ใส่นอนได้ ใส่ workout ใส่เที่ยวก็ไม่หนักข้อมือเลย นาฬิกาเรือนนี้ไม่ได้แค่เอาไว้ดูสุขภาพ แต่ช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้นสมกับเป็น smartwatch ไม่ว่าเราจะใช้ชีวิตแบบไหน Garmin Venu X1 ออกแบบมาเหมาะกับเราแน่นอน